สวัสดีครับ มื้อนี้วันโกนครับ พาพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มาขอโชคขอลาภกับแม่พ่อพญายมครับ ถ้าเบิ่งแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าครับ เข้าสู่โหมดปีใหม่แล้วครับ สิได้ เอฟ ซี ทุกท่านได้พบกับความสุข ไปเบิ่งนำกันครับ
เปสิริขิสิริสิขะรัตเตจันทริเกวิมานีทีเปรัตเทจักคาเมตะลุวนาคาเนเกหาวัตุมิเขเตภุมมาจยันจุเทวาทัลละสะละวิสเมยะขะกันทัพพนาคาจิตตันตาสันติเกยังมุนิวะละวาจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา
ถ้าน้องให้เห็น
อืมเข้าหลายๆนี่
เห็นบ่
ไป
นี่บ่
ลูกอีกบ่ต้องเอาแป้งเด้อบัดนี้ลูก
อ่ะ
เลขหยังนะ เป็นเลขหยังนะ
เอาว่า
อันอันนี้ก็คือยังเป็นเลขเนาะ
อืม
นี่
เจ้าเห็นตัวใด
เลขสาม
เป็นเลขสามครับตัวหนึ่ง
อันนี้ว่ามันหา
สามสามสี่สามห้า
แปดนำ
นี่ไง
หืม
เนี่ย
อืม
ตรงนี้จะเป็นสี่เป็นสามเป็นห้า
ตัวนี้สี่
ใช่
อ่า
สี่นะคุณก็ได้
อ่าสี่นี่นี่เส้น
เบิ่งจั่งซี้ก็คือจั่งเป็นเลขสามสามเนาะ
อ่า
ติดกันสองตัวนี่
อืม
อืม
สามสามบ่
เออเออแม่น
สามสามสี่สามสามห้าครับ
อ่า
แม่นบ่
เพราะมันอย่าลืมเออมันเป็นแปดนำเรื่องสาม
เดี๋ยว
หืม
มาเบิ่งในนี่
หืม
เบิ่งในนี่
นี่บ่
อืม
อันนี้สามอันนี้สามตัวนี้ห้าบ่คือหยัง
ข้อยเห็นเป็นสามแต่ที่แรกแล้วข้อยเห็น
อันนี้สี่
เห็นหาอยู่
เป็นสามกับสี่แต่ที่แรกแล้ว ที่อ้ายแล้วลูกเทื่อที่สามน่ะเบิ่งแต่ทางสีมันสิขึ้นเป็นชัดเลย
อันนี้ผู้ใดเห็นเป็นอันใดเม่นมาบอกกันในเด้อครับเนี่ย
สามยังอยู่
อันนี้ตามมาไงเลยนี่
ใช่
อืม
สามจั่งใดก็ยัง สี่สามสามสี่ เดี๋ยวเด้อลูก มันอยู่นี่
จึงคืงจึงคืงเห็นดูพญายมเอ้ย
ไปลูกให้ร้านแล้ว
นี่เบิ่งยากหลาย สามสามสามสี่สามห้าครับ เห็นเห็นอยู่น่ะ
สาม สามก็ชัดแท้วะ
หืม
ลูบไปไสก็พ้อแต่สาม
เห็นแต่สามมาสั่น คันสามมาตัวหนึ่งล่ะ แอด ขอบอกเลยครับ ช่วงนี้ประเทศไทยราหูกำลังแรง อย่าลืมแปดมาใส่น้ำเลยครับ
สามกับแปดนี่ใกล้กัน
ครับ
ตัวเดียว
สามแปดแปดก็เป็นเลขราหูนะครับ แต่ว่าขดับอยู่ดอกแต่ว่าวันพุธเลขดับแต่ว่า ราหูประ
มันบัง
ประเทศไทยกำลังราหู
มันต้อง
มาแฮงครับ
มันต้องอันนี้อยู่ทางหน้า
เกือบทุกงวดเลยครับต้องมีแปด
แป๊บก็ได้ครับเราเรียนอยู่ไหนนะหนาเอา
สามสี่สามห้า สามแปดครับ สี่แปดสามห้า สามสี่ห้าจังซี่แหละครับ ครับเบิ่งแล้วกันถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีแบบมืดๆครับ